สวัสดีครับเพื่อนๆที่นิยมพระเครื่องพระบูชาไทย วันนี้ผมมีพระสมเด็จจิรดาปี 2508 มาให้ท่านได้ชมกันนะครับ ปี 08 นี่จัดได้ว่าเป็นการกดพิมพ์ครั้งแรก ของพระสมเด็จจิตรลดานะครับ ผู้สร้างก็คือ ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานี่เอง ท่านได้จัด รวบรวมมวลสารทั่วประเทศ เพื่อนำมากดพิมพ์พระ โดยมีเรซินผสม กดเป็น พิมพ์สามเหลี่ยมนะครับ ซึ่งข้อดีของการใช้เรซินผสมมวลสารกดก็คือ แข็งแกร่งตกไม่แตก ไม่บิ่นหักง่าย ในปีแรกๆของปี 08 ในการกดพิมพ์นะครับ มวลสารค่อนข้างเยอะ เข้ม สีจะออกเข้มๆแบบนี้นะครับ จะสังเกตได้ว่าช่วงด้านหน้าเราจะเห็นเป็นกากเป็นใยเยอะมาก ตามด้านข้างก็มีการแต่ง ตะไบเจียแต่งเข้ารูป ด้านหลังก็จะปิดทอง ไว้ซะส่วนใหญ่ พระชุดนี้ส่วนใหญ่จะแจกพวกข้าราชการ ที่มีความดีความชอบ ประชาชนได้หรือเปล่าก็ไม่ทราบนะครับ ในปี 08 นี้ รูปลักษณะขององค์พระ ด้านหน้าพระพักตร์ ใบหูจะสังเกตว่าไม่ปรากฏนะครับ จะยังไม่มี ช่วงแขน ทั้งซ้ายและขวาเรียวเล็กคมชัดเจนมาก ข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งคือ บัวใต้ฐานจะติดเล็กๆๆๆๆรวมๆกันไม่อยู่เม็ดไข่เม็ดมันนะครับ พระองค์นี้ผมได้มา พร้อมกับกล่องที่ใส่มา พระอยู่ในกล่องนะครับ แต่ ใบที่เขาว่ากันว่ามีใบประกาศเกียรติคุณหรืออะไรที่มีสลักรายชื่ออันนี้ผมไม่เห็นนะครับไม่มี ฟอร์มพระค่อนข้างสวยงามนะครับ ดูโดดเด่นมีเอกลักษณ์ดี มองง่ายครับพระองค์นี้มองง่าย สวยงามครับ เดี๋ยวคลิปต่อไป ผมจะได้นำปี 09 มาให้พวกท่านได้ชมอีก หนึ่งคลิป เพื่อร่วมกันศึกษานะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ